สวัสดีค่ะ คลิปนี้กะตามคำเรียกร้องเลยเด้อค่ะเด้อ บางคนนะคะเนาะ เห็นเขาเจ้าบอกว่าเพจเพจกะอยากสิรู้ว่า เอ๊ะ เพจเนี่ยมันเป็นจั่งใด มันสร้างจั่งใดนะคะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนเลยเนาะค่ะเนาะว่า Facebook ที่เราเล่นเนี่ยค่ะเนาะ โปรไฟล์ส่วนตัว Facebook หลังเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนกับบ้านนะคะ ในบ้านหนึ่งหลังเนาะ มันก็สิมีอยู่หลายๆห้อง แต่ละห้องอะค่ะ เขาก็สิเอิ้นว่าเพจเนาะ อ่า หนึ่งเพจเท่ากับหนึ่งธุรกิจนะคะเนาะ แล้วก็บ้านหนึ่งหลังมีหลายห้อง แสดงว่าเราหนึ่งคนก็สามารถสร้างได้หลายๆเพจไปค่ะ ไปเบิ่งวิธีของการสร้างเพจกัน มาจ้ะ เริ่มจากการที่ไปที่หน้า Facebook ของเรานะจ๊ะ มาตรงคำว่าเพจเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ อย่างที่เจี๊ยบบอกไว้ตั้งแต่ต้นเนาะว่าหนึ่ง Facebook เท่ากับบ้านหนึ่งหลัง ในบ้านหนึ่งหลังสามารถมีห้องได้หลายห้อง ซึ่งแต่ละห้องเราก็จะเรียกว่าเพจนะจ๊ะ นี่ของเจี๊ยบก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า เราจะมาตรงที่สร้างนะคะ กดลงไปเลยค่ะ สร้างเพจของคุณนะคะ เพจก็คือพื้นที่ที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับธุรกิจ แบรนด์ส่วนตัว หรือองค์กรของคุณได้แบบสาธารณะ ไปจ้ะ เริ่มกันเลย สิ่งแรกที่เราต้องมีเตรียมไว้ในใจนะคะ นั่นก็คือชื่อเพจค่ะ อันนี้เจี๊ยบเตรียมมาแล้วนะจ๊ะ บ่ต้องคิดหยังหลายจ้ะ ครูเจี๊ยบแฟนเพจ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแบบครูเจี๊ยบสลินยาขันธวุฒิไปแล้วนะคะเนาะ บัดนี้ก็มาเจอครูเจี๊ยบแฟนเพจ ชื่อนี้บ่ทันได้มีค่ะ ห้องนี้ในบ้านหลังนี้นะจ๊ะ ยังไม่มีคำว่าครูเจี๊ยบแฟนเพจ กดถัดไป หมวดหมู่จ้ะ เราจำเป็นจะต้องมาเลือกว่าเพจที่เราตั้งขึ้นเนี่ย มันตรงกับหมวดหมู่อันใดมากที่สุดนะคะ อ่า ลอง ลองค้นหาเบิ่งก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีมาให้บางส่วนอยู่ละ แต่เราลองค้นหาดูว่ามันมีอันอื่นอีกหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ที่เห็นแต่ละคนต้องการเป็นนั่นก็คือ Creator Digital กดไปเลยจ้า อ่า พอเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยนะจ๊ะ เรากลับไปกดสร้าง รอสักครู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ สิ่งต่างๆที่เราต้องมาตั้งค่าหม้องนี้เนาะค่ะเนาะว่าจริงๆมันตั้งเสร็จแล้วนะ แต่ว่าให้มันมีแบบ อ่า จักเล็กน้อยแหน่เพื่อความน่าเชื่อถือนะคะ อ่า บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของคำอธิบายตัวเองนะคะ ครูเจี๊ยบแฟนเพจนะคะ เพจสำหรับให้ข้อมูลการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วกันเนาะ อ่า เพจ อ่า สำหรับ อ่า สำหรับมือใหม่ อ่า อธิบายไปนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ อ่า แนะนำมือใหม่ก็ได้นะคะ แนะนำมือใหม่ สร้างตัวตน บนโลกออนไลน์นะคะ ก็ใส่ไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เรา อ่า ใส่คำอธิบายเรียบร้อย กดถัดไปจ้ะ สิ่งที่เราต้องมีนะจ๊ะ นอกจากชื่อที่เตรียมไว้ นั่นก็คือรูปโปรไฟล์และหน้าปกมาจ้ะ อ่ะ รูปโปรไฟล์ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ เยอะแยะมากมายเลย เอา เอาอันนี้แล้วกันเนาะค่ะเนาะ หน้าใหญ่ดี <laughs> นี่มาแล้วจ้ะ อ่ะ เริ่มมีตัวตนที่ชัดละ สังเกตดูนะจ๊ะ ตอนนี้คุณภาพเพจแค่พอใช้เองนะ แค่พอใส่นะคะ ไปอีกค่ะ ภาพหน้าปก ภาพหน้าปก เอาอันไหนล่ะ เอา เอาอันนี้แล้วกันนะคะ ปึ๊บ นี่ ครูเจี๊ยบแฟนเพจนะคะ มาละ อ่ะ มีรูปเฮาสองคนนี่ล่ะ <laughs> นะคะ อ่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ มีชื่อ มีภาพโปรไฟล์แล้ว มีหน้าปกเพจแล้ว กดถัดไป รอสักครู่นะคะ นี่ มาที่นี่ค่ะ เฮากลับมาเบิงในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่เขาจะให้เราใส่นะคะ อันนี้ใส่ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ แต่ของเจี๊ยบก็ข้ามไปก่อนนะคะ ในเรื่องของเบอร์โทรเนาะ บัดที่นี่ค่ะ ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำ การสร้างกลุ่มเป้าหมายเพจของเราอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะขยายฐานแฟนเพจนั่นก็คือการที่เราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะคะอ่ะให้เชิญก็เชิญ เลือกเอาเลยค่ะเพื่อนเรานะจ๊ะอ่ะโบราณเกินมาจ้ะ คุณแอปเปิลมาจ้ะ เนี่ยค่ะต่างๆเหล่านี้นะคะเราสามารถเชิญให้เข้ามาติดตามในส่วนของเพจของเรานะจ๊ะเอากระเชิญมาเอาเบื้องต้นจักหาคนสิบคนก่อนก็ได้เพราะเป็นตัวอย่างเนาะค่ะเนาะอ่ะส่งคำเชิญไปนะจ๊ะแล้วอีกจังหนึ่งคนสำคัญค่ะ หาบ่ทันได้เจอ คนนี้จ้ะ ยังไงก็จะต้องมากดแน่นอน <laughs> โอเค ส่งคำเชิญไปนะคะ พอเชิญเพื่อนเรียบร้อย กดมาที่ถัดไป ยาวจังหน่อยนะเด้อค่ะเด้ออ่ะติดตามความเคลื่อนไหวของเพจอยู่เสมอ เปิดฟีเจอร์เหล่านี้เพื่อใช้ให้เพจครูเจี๊ยบแฟนเพจนะคะ เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะอ่ะข้าเจ้าติ๊กมาให้แล้ว การแจ้งเตือนบนเพจนะคะ ในโปรไฟล์ของคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับครูเจี๊ยบแฟนเพจนะคะอ่ะกดเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่อ่ะเริ่มการแนะนำการใช้งานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับสู่เพจใหม่ของคุณนะคะ ตอนนี้คุณสลับจากโปรไฟล์ของคุณมาใช้เพจครูเจี๊ยบแฟนเพจ ซึ่งจะช่วยให้คุณมั่นใจได้มากกว่าว่าคุณกำลังแชร์ กดถูกใจและแสดงความคิดเห็นในฐานะเพจไปจ้ะ ไปเริ่มต้นการใช้งานกันเลยนะคะหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการเริ่มการใช้งานนะคะอ่ะกดถัดไปค่ะ โต้ตอบทางโซเชียลได้หลากหลายอ่ะกดถัดไปค่ะ ทำให้เสร็จสิ้นได้ในที่เดียว เรียบร้อย นี่ค่ะสำหรับการสร้างเพจนะคะอ่าลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะลองไปเบิ่งว่าเพจใหม่ของเฮาเนาะมื้อนี้เฮาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ มาแล้วจ้ะ ตึงๆ นี่ค่ะ คือเพจที่เราช่วยกันสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ช่วยกันสร้างเพจ ช่วยกันสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามอีกหนึ่งเพจของเจี๊ยบด้วยนะจ๊ะ นอกจากมีครูเจี๊ยบสริญญาคันธวุฒิแล้ว ท่านก็จะได้พบกับครูเจี๊ยบแฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลองสั่งเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนึ่งเพจ เทียบเท่ากับหนึ่งธุรกิจ ขอบคุณค่ะ